ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป Advent of the Archmage ตอนที่ ยี่สิบสี่ การต่อสู้บนกำแพงเมือง ตอนนี้เป็นเวลาตี สามจุดสามห้า อากาศหนาวในยามรุ่งสางทำให้หายใจออกมาเป็นไอ ที่กำแพงทางเหนือของแกลสโตน แก้มสีกุหลาบของแอนนี่ดูซีดลงทันทีเมื่อเธอเห็นกองทัพดาร์กเอลฟ์เคลื่อนที่เข้ามาอย่างกับคลื่นทะเลสีดำ พวกมันมีมากเกินไปเท่าที่ดูแล้วน่าจะมีจำนวนอย่างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว หลังจากที่เธอเข้าไปในค่ายการ์ดรักษาเมืองเธอก็ได้จัดการควบคุมการ์ดที่รักษาเมือง หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ คนด้วยคนเหล่านี้เธอได้จัดการพวกดาร์กเอลฟ์ที่เหลืออยู่บนถนนและเกณฑ์นักสู้ตามทางเท่าที่เธอจะหาได้ เธอพยายามอย่างสุดความสามารถของเธอแต่ด้วยความที่เวลามีไม่พอ ทำให้จนถึงตอนนี้มีทหารไม่ถึง สองพัน คนที่คอยป้องกันกำแพงเมืองและส่วนใหญ่ก็เป็นพวกมือใหม่ทั้งนั้น พอมองไปรอบๆแอนนี่เห็นความกลัวและความไม่มั่นใจบนใบหน้าของพวกเขาบางคนก็ตัวสั่นแต่ละคนรู้ว่าพวกเขามีโอกาสเพียงน้อยนิดที่จะรอดจากการต่อสู้ครั้งนี้โดยที่ยังมีชีวิตอยู่ เธอระงับความกลัวของตัวเองและพูดขึ้น ทุกๆคนเตรียมตัวซะมาแสดงให้พวกเอลฟ์ตาแดงเห็นถึงความแข็งแกร่งของพวกเรากันเธอตะโกนขึ้นมาพยายามที่จะเพิ่มกำลังใจของเหล่าทหารทหารกำแพงเมืองของพวกเราสูงและแข็งแกร่งพวกเรามีทั้งหน้าไม้ทั้งเครื่องเหวี่ยงพวกเราไม่มีอะไรต้องกลัว ก่อนที่เธอจะพูดจบก็มีเสียงสยองขวัญดังกึกก้องออกมาจากกองทัพดาร์กเอลฟ์ที่อยู่ด้านใต้กำแพงเมือง ค่ะ เห็นได้ชัดว่าเสียงมันออกมาจากเอฟแค่ตัวเดียวแต่มันก็เหมือนกับเสียงฟ้าร้องที่สะเทือนไปทั้งสนามรบ หัวใจของแอนนี่เต้นไม่เป็นจังหวะในฐานะที่เธอเป็นลูกสาวของดยุคและเป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองเธอมีประสบการณ์และความรู้มากมายเธอรู้ระดับเลเวลของฝ่ายตรงข้ามในทันทีโดยที่ฟังแค่เสียงเพียงอย่างเดียว บ้านหนาฝ่ายตรงข้ามเลเวลหกเลยหรอ เธอเป็นเหมือนแค่เด็กคนหนึ่งต่อหน้าศัตรูแบบนั้นไม่มีใครสามารถหยุดมันได้ถ้ามันสามารถเข้ามาในเมืองได้กองทัพดาร์กเอลฟ์พูดตามผู้นำของพวกมัน ฆ่าฆ่าฆ่า เสียงคำรามดังก้องเหมือนกับคลื่นยักย้ายหลายลูกทหาร สองพัน คนบนกำแพงปนเหมือนกับเรือเล็กๆท่ามกลางทะเลคลั่งพร้อมจะที่ถูกซัดหายไปได้ทุกเวลา พระเจ้าพวกมันมีเยอะเกินไปไม่มีทางที่พวกเราจะหยุดพวกมันได้เลย ไม่นะฉันต้องตายแน่ๆแต่ฉันจะตายที่นี่ไม่ได้นะ หนีจากที่นี่กันเถอะ เสียงทั้งหมดมาจากทหารที่ถูกเกณฑ์มาเมื่อไม่กี่นาทีก่อนแม้ว่าการรักษาเมืองจะน่าซีดแต่ก็ไม่มีร่องรอยของการยอมแพ้บางทีอาจเป็นเพราะการฝึกซ้อมที่พวกเขาได้รับ โดยไม่จำเป็นต้องมีสัญญาณจากแอนนี่การรักษาเมืองก็เดินไปตัดศีรษะของทหารใหม่ที่พยายามจะละทิ้งหน้าที่ด้วยดาบของเขา แอนนี่หลับตาเธอไม่มีประสบการณ์ในสงครามและความโหดร้ายของมันมาก่อนเธออาจจะโหดเหี้ยมรุนแรงกับศัตรูของเธอแต่ไม่ใช่กับพวกเดียวกันเธอรู้ว่ามันจำเป็นเธอจึงต้องระงับความวิตกกังวลไว้ภายใต้ความโกรธของเธอพวกเราคือด่านป้องกันสุดท้ายของแกลสโตนคนที่หนีจะถูกฆ่าทันที นั่นกระเทือนไปถึงทหารใหม่หลายๆคนแล้วสถานการณ์บนกำแพงเมืองก็สงบลง ที่ด้านล่าง ด้วยสายตาที่มองได้ดีในตอนกลางคืนของดาร์กเอลฟ์และสายตาอันเฉียบคมของนักรบเลเวลหกหลอดเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนกำแพงมันหัวเราะและพูดกับนายพลที่อยู่ข้างๆมันดูสิเด็กผู้หญิงนำกองทัพคนขี้ขลาดมันต่างกับการเปิดประตูให้เราตรงไหนกัน นายพลทุกตัวหนาว่าเกิดอะไรขึ้นและบางตัวถึงกับตัดสินใจและรีบขออาสาท่านจอมพลขอให้ข้าโจมตีเป็นกลุ่มแรกเถิด พวกมันต้องการความรุ่งโรจน์ถึงแม้จะเป็นการโจมตีง่ายๆก็ตาม ศัตรูของพวกมันมีน้อยและอ่อนแอในทางกลับกันกองทัพดาร์กเอลฟ์นั้นกระตือรือร้นและพร้อมที่จะสู้ หลอดหัวเราะอย่างรุนแรงมันเลือกนายพลหลายตัวของมันจากการสุ่มนายนายนายแล้วก็นายนำกองทัพไปโจมตีเมืองซะ ขอรับท่านจอมพล นายพลทั้งสี่น้อมรับคำสั่งของมัน แต่ละตัวนำกองทัพและถือตะขอเกี่ยวบุกเข้าไปที่กำแพงเมืองแกลสโตน แกลสโตนเป็นแค่เมืองเล็กๆในอาณาจักรนอตันกำแพงเมืองจึงไม่ได้สูงมากนักมันสูงไม่ถึงห้าสิบฟุตด้วยซ้ำจากนายพลที่ถูกเลือกมาให้โจมตีทั้งสี่ตัวมีสามตัวที่เป็นนักรบเลเวลสามขณะที่มีตัวหนึ่งเลเวลสี่ตราบเท่าที่พวกมันสามารถปีนขึ้นไปบนกำแพงได้ก็จะไม่มีใครสามารถหยุดพวกมันได้ แอนนี่มองดูขณะที่พวกดาร์กเอลฟ์โจมตีเมืองอย่างโหดร้ายพวกมันแต่ละตัวปกคลุมด้วยออร่าต่อสู้และมีหนึ่งในพวกมันที่ออร่าสว่างที่สุดนั่นทำให้เธอรู้สึกกดดันอย่างมาก มันแข็งแกร่งกว่าฉันมากฉันไม่มีทางชนะได้เลยฉันจะให้พวกมันขึ้นมาบนนี้ไม่ได้ แอนนี่วิตกอยู่ภายในโจมตีเธอตะโกน นักธนูยิงธนูลงไปใส่ศัตรูของพวกเขาหน้าไม้คำรามปล่อยลูกศรที่หนาเท่าแขนของเด็กเครื่องเหวี่ยงหลายเครื่องเหวี่ยงหินขนาดเท่าลูกบัตลงไปใส่กองทัพดาร์กเอลฟ์ข้างล่างการโจมตีอันรุนแรงของพวกเขาทำให้พวกดาร์คเอลฟ์บาดเจ็บได้บ้างแต่ภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาก็คือพวกนายพลที่ไม่ได้รับบาดเจ็บเลย ด้วยออร่าต่อสู้รอบๆตัวพวกมันและโล่ที่หนาและหนักที่พวกมันถืออยู่พวกมันสามารถหลบการโจมตีจากหินและลูกศรได้แม้ว่าจะมีการโจมตีที่หนักหน่วงจากมนุษย์แต่ความเร็วของพวกมันก็ไม่ได้ตกลงเลยพวกมันอยู่ห่างจากกำแพงเมืองไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบฟุตแล้ว นายพลดาร์กเอลฟ์เลเวลสี่ค่อยๆควงตะขอบนอากาศเพื่อเพิ่มความเร็วแล้วก็กุ้ยยงไปบนกำแพงเมืองด้วยความเร็วดั่งลูกศร ตึงตะขอไปเกี่ยวกับกำแพงเมืองนายพลรีบดึงมันในทันที ส่วนนักรบมนุษย์ที่อยู่ใกล้ๆรีบวิ่งเข้าไปหาในทันทีและเริ่มที่จะตัดเชือกด้วยดาบของเขา แต่ไม่รู้ว่าเชือกทำด้วยวัสดุอะไรมันถึงแข็งโกร่งและทนทานมากดาบธรรมดาของทหารไม่สามารถสร้างได้แม้แต่รอยขีดข่วนมันต้องใช้เวลาสักพักถึงจะสามารถตัดมันให้ขาดได้ ฉันตะเองแอนนี่ตะโกนขณะที่รีบวิ่งไปหา แต่แล้วเธอก็พบว่านี่เป็นแค่เพียงอันเดียวจากทั้งหมดก่อนที่เธอจะเริ่มไปตัดก็มีตะขออีกหลายอันลอยขึ้นมาเกี่ยวและพวกนายพลก็กำลังปีนขึ้นมา ตอนที่เธอไปถึงตะขออันแรกแอนนี่ได้เคลือบมีดของเธอด้วยออร่าแห่งเงาและเริ่มตัดเชือก เฟรดิบเชือกขาดทำให้ Dark Elf เลเวลสี่ตกลงบนพื้นแต่มันก็เป็นแค่หนึ่งในหลายๆตัวตะขออื่นๆที่จับได้ทั้งหมดบรรลุวัตถุประสงค์ของพวกมัน ทำให้นายพดาคากที่สวมเกราะเต็มยศตัวอื่นๆสามารถไต่กำแพงขึ้นมาได้สำเร็จ นักรบเลเวลสามทั้งสามตัวพอพวกมันขึ้นมาถึงยอดพวกมันก็เริ่มควบคุมพื้นที่อย่างรวดเร็วด้านหลังพวกมันกองทัพ Dark Elf กำลังพุ่งขึ้นมาบนกำแพงนายพลเลเวลสี่ที่ตกลงไปก็อยู่ในนั้น เอฟ เอช พี แอนนี่เองก็มีออร่าต่อสู้เลเวลสามแต่ว่าเธอเป็นนักฆ่าเธอจึงเสียเปรียบในการต่อสู้เป็นอย่างมากเมื่อต้องเจอกับนักรบที่มีวิธีการต่อสู้ที่ป่าเถื่อน แต่ว่าเธอเป็นเลเวลสามคนเดียวบนกำแพงนี้มีแค่เธอเท่านั้นที่จะหยุดพวกมันได้ แอนนี่พุ่งเข้าไปหานายพลเลเวลสามที่กำลังฆ่าทหารของเธออยู่ในตอนนั้นเธอนึกถึงลิงขึ้นมาทันที เขาอยู่ข้างหลังเพื่อหยุด Dark Elf นักเวทในตอนที่เธอเข้าควบคุมการรักษาเมืองได้แล้ว เธอได้ส่งคนกลับไปช่วยแต่เธอก็พบเพียงแค่แมรี่อาดิวานและนักฆ่ามนุษย์คนอื่นๆที่บาดเจ็บสาหัสเท่านั้น ไม่มีร่องรอยของพวก Dark Elf นักฆ่าจอมเวทแล้วก็ลิง เลย ในตอนที่เธอพุ่งไปเธอนึกถึงคำพูดสุดท้ายที่ลิงพูดกับเธอ ไปซะผมจะหยุดพวกมันเองลิงตะโกนแล้วเขาก็ทำมันสำเร็จในตอนสุดท้ายเขาได้ส่งแอนนี่อย่างปลอดภัย ตอนนี้เขาไปอยู่บนสวรรค์หรือยังนะเธอถอนหายใจกับตัวเอง เธอรู้ดีว่าเธอไม่ใช่คู่ต่อของจอมพลต่อให้เธอกับพวกทหารสามารถจัดการฆ่าพวกมันได้แต่ก็ยังมีพวกจอมพลอยู่ดี เธอจะตายในการต่อสู้นี้และเธอก็เตรียมใจพร้อมแล้ว แอนนี่พุ่งเข้าไปแทงมีดใส่หลังคอของนายพอลอ Dark Elf ในตอนที่มันฟาดดาบไปหาทหารของเธอ ในตอนที่มีดกำลังจะถึงตัวเป้าหมายนายพลก็ได้หมุนตัวเอาโล่มาบังและพุ่งเข้าหาแอนนี่ แอนนี่รู้ทันทีว่าเธอจะถูกเหวี่ยงขึ้นไปในอากาศด้วยโล่ของมันก่อนที่มีดของเธอจะสามารถเข้าถึงมันได้เธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเปลี่ยนยุทธวิธีเป็นการหลบหนี แต่ตอนที่เธอทำอย่างนั้นมีใครบางคนอยู่บนกำแพงข้างหลังเธอมันคือ Dark Elf เลเวลสี่ตัวก่อนหน้านี้มันรอโอกาสที่จะโจมตีเธอมาโดยตลอดมันหัวเราะเยาะแล้วพุ่งเข้าไปหาเธอ ตายซะสาวน้อย แอนนี่ไม่มีโอกาสเลยเมื่อเจอกับนักรบหุ้มเกราะเลเวลสี่ถึงจุดจบแล้วสินะเธอเริ่มสิ้นหวังท่านพ่อหนูพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วนะคะ เธอนึกถึงภาพของนักเวทหนุ่มอีกครั้งเธออยู่บนนั้นเหงาไม่ตัวคนเดียวบนสวรรค์ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวฉันจะไปอยู่ด้วยแล้ว เธอใช้ออร่าแห่งเงาและพุ่งเข้าไปหานักรบเลเวลสี่ เธอจะสู้จนตัวตาย ในตอนนั้นมีแสงสีเหลืองพุ่งขึ้นมาบนกำแพงเมืองมันขยับตัวอย่างรวดเร็วปล่อยออกมาเป็นเส้นสีเหลืองและลมกระโชกแรงแสงสีเหลืองนั้นพุ่งเข้าไปหานายพลอ Dark Elf เลเวลสี่ skill ต่อสู้ พุ่ง ปัง นายพลอ Dark Elf ถูกกระแทกโดยไม่ทันระวังจนตกจากกำแพงเมืองไปมันตกลงสูงกว่าห้าสิบฟุตและลงไปกระแทกและนอนสับสนอยู่บนพื้น นายพลหมดสติเมื่อตกลงถึงพื้นบนกำแพงร่างที่ปกคลุมด้วยแสงสีเหลืองเดินไปที่หน้าไม้และเขายิงไปที่ Dark Elf ที่นอนอยู่การยิงของเขาแม่นยำเขาปลิดชีพ Dark Elf เลเวลสี่ด้วยการยิงเพียงครั้งเดียว ตอนนี้ร่างที่ปกคลุมด้วยแสงสีเหลืองหันมาที่แอนนี่พร้อมทั้งเปล่งเสียงที่เยาว์วัยออกมาเจ้าหญิงแอนนี่ผมมาช่วยคุณแล้ว หลังจากที่เขาพูดจบมีคนอีกจำนวนหนึ่งกระโดดขึ้นมาบนกำแพงเมืองจากทางด้านในเมืองนี่คือกองกำลังฆ่าตัวตายจากค่ายแบล็กไอรอน เสียงอันคุ้นเคยแอนนี่จ้องและพูดอย่างยินดีมินทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ แอนนี่ที่เป็นลูกสาวของงดยุคและเป็นที่ชื่นชอบของกษัตริย์ลีออนได้เติบโตขึ้นมาในพระราชวังส่วนมินเองก็เป็นลูกของเอิร์ลที่เป็นชนชั้นสูงในอาณาจักรนอตันในตอนที่เขายังเด็กว่านี้เขาเคยไปเข้ารอเรือไม้เอกวาแหวนมานเต้นรำในพระราชวังแล้วเขากับแอนนี่ก็ได้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนนั้น มันเป็นคำสั่งจากจอละพลอันละองค์กองทัพกำลังเดินทางมาที่นี่ผมมีหน้าที่ปกป้องกำแพงเมืองจนกว่าจะถึงตอนนั้นมินพุ่งเข้าไปหาหนึ่งในนายพลอ Dark Elf เลเวล สาม คำพูดของเขาช่วยผ่อนคลายทุกๆคนพอได้ยินว่ากองกำลังช่วยเหลือกำลังมาขวัญกำลังใจของทหารก็เพิ่มขึ้นด้วยความช่วยเหลือของนักรบมนุษย์เลเวลสามสิบสี่คนพวกเขาจัดการ Dark Elf ที่เหลืออยู่บนกำแพงเมืองได้อย่างรวดเร็ว ด้านล่างของกำแพง จอมพลหลอดมองเอลฟ์ที่ถอยทัพกลับมามันหน้าแตก มันหายใจลึกๆและจับด้ามดาบที่อยู่ที่เอวของมัน ดาบนี้มีชื่อว่าบนัดไพรมันถูกสร้างโดย Dark Elf หัวหน้าช่างตีเหล็กแอนรูวะนักซอริมพลังเมเซนแห่งสภานักเวทแห่งพระจันทร์สีเงินมันเป็นอาวุธที่ทรงพลังอาวุธมหากาพย์ที่พระราชามอบให้มันในตอนที่หลอดได้เป็นนักรบเลเวลหก ในตอนที่มันดึงดาบออกมามีหมอกสีแดงเลือดพุ่งออกจากใบมีด ถึงเวลาแล้ว